แหม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มนุษย์เลียว สวัสดีประเทศไทยนะ สวัสดีเฟซบุ๊กนะครับ โอ้ ตื่นเช้ามา <laughs> หน้าบ่ล้าง แข้วบ่แปรง จับโทรศัพท์ เบิ่งแดชบอร์ด แม่นบ่ เป็นกันซุคนครับ บ่ต้องไปดราม่าหยัง สบายดี ศุกร์ 13 มื้อนี้ โอ้โห วันฮาโลวีน บ่แม่นนี่ ศุกร์ 13 ก็บ่เกี่ยวหยังกันดอกเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นไม้ข้อย ผ่านไปแล้ว 2 เดือนนี่ โอ้โห ต้นหมากแอปเปิลครับ นี่ ต้นแอปเปิลวอชิงตัน โอ้ สูงขนาด กบก็ฮ้องหยังเนาะบาดนี้ โอ้ เป็นยามถ่ายมักมาฮ้องแล้วกบก็ได้ เว้ย เซาเว้ย เห็นไหม บอกให้หยุด นี่ ต้นหมากแอปเปิล นี่ โอ้ สูงเลยนะนี่ เดี๋ยวนะ ประมาณ โอ้ 50 เซน ไหม โอ้ จักกบจักเขียดฮ้องลัดหน้าลัดหลังกันอยู่ เอา เอา จับปิ้งกินซะดอกกบห่านี่ <laughs> ต้นหมากแอปเปิลครับนี่ เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนในปลูก สิลองทดลองปลูกใส่กระถาง เบอร์ 4 เบอร์ 5 ก่อน เอ้ย บ่แม่น ใส่ตะกร้า เดี๋ยวสิมาให้ลองเบิ่ง โอ้ มันคืนชีพได้ไหนวะ สูงประมาณ 50 เซนเลยนะนี่ โอ้ หมดกันเลย แอปเปิลครับนี่ เป็นต้นแอปเปิล แอปเปิลแดง แอปเปิลวอชิงตัน ตอนนั้นเอาให้เบิ่งประมาณนี้เนาะ ประมาณคืบหนึ่ง แต่ตอนนี้มันต้นแข็งแรงแล้ว เดี๋ยวสิไปลงดินก่อน อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยแหน่จักหน่อยหนึ่ง ปลูกบ่เป็นดอก บ่แม่นเกษตร บ่แม่นกษัตริย์หยังล่ะ คืนเสย <laughs> โอ้ จักสิได้กินหมาก สิลองปลูกเบิ่งเด้อ สิลองเอาลงตะกร้า ปลูกใส่ตะกร้านะ โอ้ สูง 50 เซนเลยนะนี่ 50 60 แล้วนี่ สูงนะครับนี่ต้นแอปเปิลข้อย เดี๋ยวซูมเบิ่งใกล้ๆ ครับ เป็นแอปเปิลวอชิงตันครับนะ แอปเปิลแดง มันเหลือจากการปั่น เฮาก็เลยเอามาเพาะ เพาะเบิ่ง ใบมันก็จะกูจะเหี่ยว บ่เหี่ยวนะ แต่เคยทดลองเพาะอยู่ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ บ่เคยได้ <laughs> มันมารอดเฉยเลยต้นนี้ อยู่กับภูมิอากาศ ภูมิศาสตร์ แถวบ้านเฮามันก็ฮ้อนนะ มา สิลองเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกประมาณสัก 3 เดือนเด้อ ว่ามันสิเป็นจั่งใด <laughs> ก็สิมีต้นอะโวคาโด อะโวคาโดก็หลายอยู่ ถ้าอยากได้ทักมาเด้อ อันนี้ต้นบักส้ม อันนี้บักส้มเมดคอส สายน้ำผึ้งของออสเตรเลียคือกัน อันนี้ก็ของออสเตรเลียนะนี่ โอ้ย มาปลูกอยู่ภาคอีสาน นครพนมซิตี้ หลายอยู่ต้นไม้ต้นตอ มันบ่แม่นของข้อยดอก ของเมียข้อยปลูก อันนี้ต้น แม่นหยังวะ กวักมรกต นี่ แซมจากใบมันเด้นี่ ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหกต้น โอ้ ขึ้นหลายอยู่นะ หลายอยู่ เอ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้อง อีก 2 เดือนเด้อนะ เขาบอกว่า ข้อยเห็นเขาเบิ่งในยูทูบนะ เห็นบอกว่ามันสิขึ้นอยู่ประมาณ 2 ปี เป็นหมากเสย แต่หน่วยมันสิหน่วยน้อยๆ น่ะ หน่วยส่ำไอ้ไข่ไก่นี่แหละนะ แต่ก็ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวมารอดูกัน ติดตามต่อไปเด้อ ไผอยากเบิ่งก็ได้